Sorry. Yeah.
អឺមើល
Two months old.
ផ្លូវដល់ក្រោយស្អី
Baby two months old.
ថ្ងៃមើលក្បាលថេតមិនចឹង
<laughs>
កើតដូច ពងទាពងមាន់ហ្នឹងព្រិចហើយភ្លាមស្រួលណា
ស្រួល
He sleep. สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A Thai Girl Abroad สาวภูไทในต่างแดนจ้าคลิปวิดีโอนี้นะคะ สาวภูไทอยู่แถวตลาดรัสเซีย market ค่ะแน่นอนค่ะ วันนี้สาวภูไทจะมาเดินที่ตลาดรัสเซียค่ะเพื่อนๆเรามาดูกันเลยค่ะว่าจะมีของอะไรขายมั่งตามไปดูกันเลยค่ะตอนนี้เราเดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะเพื่อนๆเขาก็จะมีเอ่อของขายนะคะเพื่อนๆเป็นโซนของเอ่อของฝากของเอ่อที่ระลึกก็จะมีพวกพระพวกจิวเวลรี่ของประดับตกแต่ง ได้ feel เหมือนอยู่ที่จตุจักรบ้านเราเลยค่ะเพื่อนๆข้างในอ่ะตลาดเนี่ยค่ะเขาเขาก็จะแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นห้อง เป็นห้องเป็นห้องนะคะ ก็จะมีพวกจิวเวลรี่ขายด้วย
ខ្លាចអូតែលវាឲ្យយើងតេស្ត
เออ
ខ្លាចអូតែលយើងទៅដេកអូតែលឲ្យយើងតេស្ត
ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องเขียนสมุดหนังสือ เครื่องใช้อ่าเครื่องอ่าตกแต่งอะค่ะ พวกอุปกรณ์การเรียน พวกเอ่อเย็บปักถักร้อยก็มีเนาะ อุปกรณ์ห่อของขวัญก็มีค่ะ มีเครื่องมือก่อสร้างด้วยนะคะ ในนี้มีครบทุกอย่างเลยเนาะ
អើយ កូនកែបដេកហើយលោក អើយក្បាលទូចនឹងមកកើតដល់
เออ <laughs> สาวภูไทไม่เข้าใจนะคะว่าเขาพูดว่าอะไร เขาน่าจะทักเกี่ยวกับ baby เกี่ยวกับวิลเลียม ข้างในนะคะ ก็สะดวกนะคะ เพื่อนๆเดินเดินช็อปได้อย่างสะดวกก็มีบริเวณพื้นทางเดินแบบสะดวก ล็อกแรกที่เราเดิน เดี๋ยวสาวภูไทจะพาไปเดินล็อกที่สอง
ចំ
นี่ถ้าใคร
ប្រហែល ខែហើយ
ฮะ
ប៉ុន្មានខែហើយ
อ่ะ I'm from Thailand I don't understand
ដេក លួយនោះ
คนไทย
អ
Yeah
អឺមើល
ក្បាល វា ទូច
two months old
ឆ្លោដល់ ប្រយ ស្អី
ល្អ កើត នេះ
baby two months old
ហើយ ថ្ងៃមើលក្បាលថេតមិនចឹង
<laughs>
កើតដូច ពងទាពងមន់ហ្នឹងព្រិចហើយភ្លាមស្រួលណា
ស្រួលឡា
He sleep. ภายในตลาดก็จะมีอุปกรณ์ก่อสร้างเยอะมากเลยเพื่อนๆ เครื่องมือพวกสว่านพวกน็อตพวก
អាមុខ យើងក៏វា បង្កប់ មុខថាយីអានេះមិនធម្មតា
ก่อสร้างอะค่ะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ที่ตลาดเซ็นทรัลก็จะไม่มีพวกอุปกรณ์ก่อสร้างแบบนี้นะคะ แต่ว่าที่ตลาดรัสเซียก็มีมีแบบนี้ มีทั้งอุปกรณ์เย็บปักถักร้อยทั้งอุปกรณ์เครื่องมือก่อสร้าง มีหลายร้านเลยค่ะเพื่อนๆใหญ่มากด้วย แล้วก็เป็นตลาดที่น่าเดินมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเขาจัดแบ่งโซนได้อย่างชัดเจนอะโอเค เดี๋ยวเราไปเดินโซนทางอื่นกันดู นี่ อุปกรณ์มอไซค์มี มีพวกล้อ อุปกรณ์มอไซค์มี หลังคาก็จะเป็นสังกะสีอะค่ะ เวลาที่สาวมาเดินนะ เวลานี้ก็คือประมาณเก้าโมงเช้านะคะ บางร้านเขาก็ยังไม่เปิดหรือว่าเรามาเช้าเกินไป บางร้านก็เปิดแล้ว เนี่ยเพื่อนๆ ได้ feel เหมือนอยู่ที่จตุจักรบ้านเราเลยค่ะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์เครื่องหอม ของตกแต่ง
ចេះ ថាទេ
เหมือน เหมือนได้ไปเดินที่ เจ เจ มอ ที่อ่ากรุงเทพเลยเนาะ
Hello
Hello.
Something I'm already.
โซนทางนี้ก็เป็นเจวเวลรี่ โคมไฟ อืม
យកអស់ហ៎មកទៅដល់ទៅដល់លៀនសមហ្នឹងឯងកាត់កង់កង់ហ្នឹងណាកាត់ដូចអីគេបញ្ជាក់ទៅចាំជាកំញាប់ហ្នឹងអញគាត់និយាយរហូតដល់បានកាត់កង់កង់អស់ណា
มีเสื้อผ้าขายด้วยนะคะ เสื้อผ้า เสื้อผ้ากระเป๋า โซนทางนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของพวกรถยนต์พวกมอไซค์ ตลาดรัสเซียนะก็เป็นครั้งที่สองนะคะที่สาวภูไทได้มีโอกาสมาเดิน แต่ครั้งที่แล้วสาวภูไทมาเดินตลาดเขายังไม่ได้เปิดทุกช็อป ว้าวช็อปนี้สาวภูไทยังไม่เคยเห็นนะคะที่มาเดินครั้งที่แล้ว เป็นเครื่องจักสานชอบมากเลยอ่ะ สวยจังเลย แล้วก็ รูปติดฝาผนังนะคะเพื่อนๆ เซรามิกก็มีนะคะ แก้วถ้วยชามเซรามิก
ពេញអាហ្នឹងទៅ
លីសា
ដល់ម៉ោង
ไอ้ก็อาจารย์นะ ចឹងមានអីនិយាយតែ
តែកូន
ទៅឡើយចំណាដី
មើលខ្លួនឯងគ្រាន់ថាឲ្យមើលខ្លួន
ภายในข้างในก็ยังมีร้านอาหารด้วยนะคะเพื่อนๆเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไหม ร้านอาหารร้านน้ำดื่มเครื่องปั่น Sorry. ภายในตลาดมีร้านอาหารเยอะเลยค่ะ มีทั้งร้านอาหารร้าน น้ำดื่ม สาวภูไทว่าที่พนมเปญที่กัมพูชามีเสน่ห์นะเวลาที่แม่ค้าเขาเอาเอาของวางไว้บนหัวนะคะแบบดูมีเสน่ห์ พวกของเครื่องใช้ก็มีขายนะคะ พวกเครื่องครัวถ้วยชาม Hello No, thank you. เครื่องปรุง พวกเมล็ดถั่วเมล็ดธัญพืชอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆแล้วก็เมล็ดผักก็มี ร้านเย็บเสื้อผ้าก็มีนะคะเพื่อนๆภายในตลาดรัสเซีย คือมีครบทุกอย่างเลยค่ะภายในตลาดนี้มีทั้งอุปกรณ์เอ่อก่อสร้าง พวกเครื่องมือพวกสว่านพวกล้อรถพวกชิ้นส่วนอะไหล่รถเสื้อผ้าของฝากแล้วก็ตลาดสด นี่มีร้านของหวานด้วยเมนูของหวานเหมือนที่ไทยเราเลยค่ะ นี่ มีร้านเอ่อทำเล็บด้วยข้างในอ่าตลาดติดแอร์นะคะ ร้านทำเล็บ แล้วก็มีอ่ะในโซนของตลาดสด สาวไทยว่าตลาดนี้ดูสะอาดนะคะ แบบพื้นก็พื้นก็เดินสะดวกแล้วก็ดูเป็นระเบียบไม่ค่อยไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่สาวไทยชอบตลาดนี้มากเลย เพราะว่ามีของขายครบเกือบทุกอย่างเลยค่ะ ไม้แขวนเสื้อก็มี เขียงก็มีนะคะในนี้ โอเค อันนี้เรามาเดินในโซนของตลาดสด
តែថ្ងៃមុនមួយគីឡូពីរម៉ឺនថ្ងៃនេះ
นี่ที่กัมพูชาเขาก็มีอ่าทุเรียนเหมือนกันนะคะหน้านี้ How much for one kilo?
Six dollar.
ฮะ
Six dollar.
Six dollar. Six dollar. โอเค หนึ่งกิโลหก ยู เอส ค่ะทุเรียน เออ no thank you.
អូនញ៉ាំស្ងោរអីអូនទៀបបារាំងឯងផ្អែមស្រួយឆ្ងាញ់
อันนี้ก็คือในโซนของตลาดสด
អូញ៉ាំអីទៅវិញខែវិញ
Not understand. I'm from Thailand.
លេខវេ
คนไทย โอเค เรามาเดินล็อกต่อไป ล็อกนี้ก็จะเป็นพวกขนม ร้านรองเท้า นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่สาวภูไทมาเดินที่ตลาดรัสเซียแล้วเอ่อ ร้านเขาเกือบเอ่อเปิดเกือบหมดอะเพราะว่าครั้งที่แล้วสาวภูไทมาเดินตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดระบาด ร้านเขาก็คือไม่เปิดเยอะขนาดนี้ ว้าวเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าข้างในเนี้ยมีของขายเยอะมาก มีเกือบทุกอย่างที่เราต้องการเลยอะ อันนี้ก็เป็นโซนอาหารสดอาหารทะเลค่ะเพื่อนๆภายในตลาดรัสเซีย
ហូបផងណានាង
มีปลา
ថ្ងៃណាអារម្មណ៍ដេកជិលគឺតាំងលក់តែសាច់ខាងគីឡូដាក់ឡើងទឹកនេះហ្មង
เออ มีมะไฟด้วยนะคะเพื่อนๆ ที่กัมพูชาไข่เป็ดเยอะมาก แล้วก็ถูกด้วย โซนนี้ก็เป็นเสื้อผ้าของเด็กน้อย โซนนี้ก็จะเป็นอ่าเสื้อผ้านะคะเพื่อนๆ ชุดเสื้อผ้า
នឹងទូទៀតនេះ
ค่ะเพื่อนๆสาวภูไทก็ได้เดินครบทุกโซนในอ่าตลาดรัสเซียแล้วนะคะ โดยสรุปแล้วก็จะมีอ่าอุปกรณ์พวกก่อสร้างพวกสว่านพวกอะไหล่พวกอุปกรณ์เกี่ยวกับมอไซค์ล้อล้อรถล้อยางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพวกจิวเวลรี่มีร้านขายของฝากของที่ระลึกรูปภาพโปสเตอร์เสื้อผ้าอาหารสดผลไม้แบบเยอะมากค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีร้านอาหารข้างในด้วยนะคะแล้วก็มีอ่า อุปกรณ์เกี่ยวกับอ่า อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำครัวนะคะ ภาชนะทำครัวคือมีทุกอย่างเลยค่ะ เรียกได้ว่ามาที่ตลาดรัสเซีย market ได้ครบทุกอย่างจริงๆค่ะเพื่อนๆ และสาวภูไทก็ชอบตลาดนี้มากด้วยค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สาวภูไทแล้วก็วิลเลียมนะคะ เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ และยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กดติดตามแล้วก็ดูอ่าอ่าช่อง YouTube ของสาวภูไทค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย